เล่าเรื่องหลอนตอนผีโบกรถ ตอนแลงมื้อหนึ่งข้อยกำลังขี่รถมาจากหลังเลิกเวียก มากับรุ่นอ้ายคนหนึ่ง ประมาณหกโมงแลง และข้อยก็ชวนรุ่นอ้ายไปลิ้นที่เฮือนของข้อย พอฮอดเฮือนก็นั่งลมกันและกินเหล้าไปนำ สองคนพวกข้อยก็กินเหล้าจนฮอดสิบเอ็ดโมงกลางคืน หลังจากนั้นอ้ายคนนั้นก็เว้าว่า มันดึกแล้วอ้ายสิกลับเฮือนก่อน ข้อยเห็นลาวเมาก็บอกลาวว่า อ้ายตอนนี้มันดึกแล้วแถมลาวก็เมาหลาย ข้อยก็บอกว่านอนเฮือนข้อยก็ได้ แต่อ้ายลาวปฏิเสธ ส่วนตัวข้อยเป็นห่วงก็บอกว่า ถ้าบ่นอนเดี๋ยวข้อยขี่รถไปส่งที่เฮือนเจ้าก็แล้วกัน รถเจ้าจอดปะไว้เฮือนข้อยก็ได้ แล้วมื้ออื่นข้อยกลับมาเอา ลาวเว้าแบบคนเมา เอาแนวนั้นก็ได้ บักหำ หลังจากนั้นข้อยก็เก็บถ้วยเข้าไปไว้ แล้วก็ขี่รถไปส่งเฮือนลาว และระหว่างที่ขี่รถอยู่นั้นอ้ายคนนั้นก็แนะนำให้ไปทางลัด เพราะถ้าไปตามเส้นทางใหญ่มันไกลและนานฮอด ข้อยก็เลยขี่รถไปตามทางที่ลาวบอก แต่เส้นทางที่ลัดไปเฮือนลาวมันมืดและเปลี่ยวเป็นตาย้านหลาย แถมบ่มีเฮือนคนและบ่มีไฟอีกด้วย ข้อยก็ขี่รถไปแบบบ่ได้คิดหยัง พอฮอดเฮือนลาวแล้วก็ล่ำลากันแล้ว ก่อนข้อยจะกลับลาวบอกกับข้อยว่า หำ เวลากลับอย่ากลับทางเก่าเด้อ ให้ไปเส้นทางใหญ่ เพราะทางลัดมันอันตราย แล้วลาวเว้าแปลกๆออกมาว่าโชคดีเด้อ ระวังทางโค้งแด่ ข้อยก็งงแต่ก็บ่ได้คิดหยัง คิดแต่ว่าลาวอาจจะเมาหลาย หลังจากนั้นข้อยก็ขี่รถออกจากเฮือนลาวมาระหว่างทางขากลับ มันมืดและเป็นตาย้านหลาย กว่าจะไปฮอดเส้นทางใหญ่ ข้อยต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาประมาณ สามสี่ โค้งได้ พอฮอดโค้งที่สี่ ซึ่งเป็นโค้งสุดท้าย หากพ้นโค้งนี้ไปก็ฮอดเส้นทางใหญ่แล้ว พอดีช่วงที่ข้อยกำลังเลี้ยวรถเท่านั้นละ สายตาของข้อยก็เหลียวเห็นเป็นคนเป็นเงาดำๆยืนอยู่ข้างทาง พอเมื่อไฟตารถของข้อยสาดไปแวบหนึ่ง เห็นผู้เฒ่าผมขาวกำลังโบกมือ คล้ายคือกับจะให้ข้อยรับลาวขึ้นรถไปนำ แต่ข้อยบ่แน่ใจว่าแม่นคนหรือบ่ หรือตาฝาดไป เพราะเวลาดึกแบบนี้ในที่แบบนี้บ่น่าจะมีคนมาย่าง ข้อยก็ขี่รถช้าๆลงแล้วก็ตัดสินใจ หันหลังไปเบิ่ง แต่ปรากฏว่าบ่เห็นไผยืนอยู่บ่อนนั้นเลย ข้อยก็แปลกใจเลยตัดสินใจ ขี่รถย้อนกลับไปเบิ่งจุดนั้น แต่ก็บ่เห็นไผเลยขี่รถออกมาเส้นทางใหญ่เพื่อกลับเฮือน ແຕ່ລະຫວ່າງຂ້ອຍຂີ່ລົດກັບເຮືອນຢູ່ນັ້ນ ກໍຄິດໃນໃຈວ່າແມ່ນຜີຫຼືຄົນ ເດິກປານນີ້ມາຢືນຢູ່ຂ້າງທາງໄດ້ ພໍຂ້ອຍຫັນໄປເບິ່ງທີ່ແວ່ນລົດ ແລະກໍຕ້ອງຕົກໃຈສຸດຂີດ ເພາະເຫັນຜູ້ຊາຍເຖົ້າມານັ່ງຊ້ອນທ້າຍລົດຈັກຂອງຂ້ອຍຢູ່ ແຖມລາວກຳລັງຈ້ອງຕາຂ້ອຍຢູ່ຜ່ານແວ່ນຫຼັງ ແວວຕາຂອງລາວເປັນຕາຢ້ານຫຼາຍ ໃບໜ້າຂອງລາວເລະ ແລະເຕັມໄປດ້ວຍເລືອດ ຂ້ອຍກໍເຮັດຫຍັງບໍ່ຖືກ ຂົນຫົວລຸກ ໂຕແຂງໄປໝົດ ສຸດທ້າຍຂ້ອຍກໍລົດລົ້ມໝົດສະຕິໄປ ພໍເມື່ອຮູ້ໂຕກໍຕື່ນເຊົ້າມາອີກມື້ໜຶ່ງ ເບິ່ງໂຕຂ້ອຍມີແຕ່ບາດແຜ ແລະລຸກໄປຖາມແມ່ວ່າເກີດຫຍັງຂຶ້ນ ແມ່ກໍຕອບວ່າ ລູກລົດລົ້ມໝົດສະຕິໄປ ມີຄົນມາເຫັນເລີຍໂທບອກແມ່ ຫຼັງຈາກນັ້ນຂ້ອຍກໍຂັບລົດໄປຫາອ້າຍຄົນນັ້ນແລ້ວເລົ່າເລື່ອງໃຫ້ລາວຟັງ ແລ້ວລາວກໍບອກວ່າເປັນທຳມະດາຄົນແຖວນັ້ນເຫັນຜີລຸງແດງຕະຫຼອດ ເຊິ່ງລຸງແດງລາວຢູ່ອີກເມືອງໜຶ່ງ ລາວມາເປັນຊ່າງກໍ່ສ້າງ ແລະກຳລັງກໍ່ສ້າງຢູ່ດີໆ ກໍເປັນລົມຕົກລົງມາຈາກຊັ້ນສາມຂອງອາຄານ ຕາຍຄາທີ່ ສົງໄສລຸງລາວຈະຄອຍໂບກລົດເພື່ອໃຫ້ພາລາວກັບເຮືອນແທ້ໆ ແລະຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນມາຂ້ອຍກໍບໍ່ກ້າຜ່ານທາງເສັ້ນນັ້ນອີກເລີຍ.